โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ นับแต่โบราณกาลนะครับ ชาวจีนได้มอบน่านฟ้าสี่ทิศ ไว้ภายใต้การคุ้มครองของสัตว์เทพทั้งสี่อันได้แก่ มังกรเขียว เสือขาว หงส์แดง และเต่าดำนะครับผม ดังคำกล่าวที่ว่า ซ้ายมังกรเขียว ขวาเสือขาวคลอง หงส์แดงนำหน้า เต่าดำสถิตยังเบื้องหลัง พัฒนาการของแนวคิดความเชื่อดังกล่าวนี้นะครับ มีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับศาสตร์พยากรณ์และคติความเชื่อในลัทธิเต่าของชาวจีนที่สืบทอดกันมายาวนานนับพันปีเลยทีเดียว ชาวจีนโบราณแบ่งท้องฟ้าออกเป็นสี่ส่วนคือ ตะวันออก ตก เหนือ และใต้ จากการสังเกตหมู่ดาวบนท้องฟ้า จับกลุ่มทิศทางการเรียงตัวของหมู่ดาว เทียบกับลักษณะของคน สัตว์ หรือรูปลักษณ์ในตำนานความเชื่อของตน โดยให้ทิศตะวันออกแทนกลุ่มดาวมังกรเขียว ตะวันตกแทนกลุ่มดาวเสือขาว ทิศใต้แทนกลุ่มดาวหงส์แดง และทิศเหนือแทนกลุ่มดาวเต่าดำ แต่ละทิศครองดาวเจ็ดดวง รวม ยี่สิบแปด ดวง ภายในสุสานยุทธจั้นกัว ราว สี่ร้อยสามสิบสาม ปีก่อนคริสตศักราช ซึ่งสุสานนี้นะครับอยู่ในมณฑลหูเป่ย ได้มีการขุดพบภาพวาดหมู่ดาว ยี่สิบแปด ดวง กับมังกรเขียว และเสือขาวบนฝาของภาชนะเคลือบใบหนึ่ง ซึ่งบอกเราว่าการกำหนดเรียกหมู่ดาวบนท้องฟ้า ได้เกิดขึ้นก่อนหน้าเวลานี้อีกนานนัก สัตว์เทพทั้งสี่ต่างยึดครองน่านฟ้าทั้งสี่ทิศ กลายเป็นตัวแทนของทิศทั้งสี่ จนกระทั่งการศึกษาค้นคว้าด้วยศาสตร์แห่งธาตุทั้งห้า และภูมิพยากรณ์ หรือก็คือฮวงจุ้ยหรือยินหยางเป็นต้น เป็นที่แพร่หลาย สัตว์ทั้งสี่และดวงดาวทั้ง ยี่สิบแปด เป็นที่รู้จักในฐานะของเทพเจ้าผู้พิทักษ์ ตำนานและสิ่งปลูกสร้างในวังหลวง ได้รับการประดับตกแต่งเป็นลวดลายของสัตว์เทพทั้งสี่ ประตูทางทิศเหนือของวังหลวง มักจะได้ชื่อว่าประตูเสวียนอู หรือเต่าดำ ส่วนหงส์แดงเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของไฟ ในขณะที่สถาปัตยกรรมโบราณของจีน ล้วนแล้วแต่สร้างด้วยไม้ จึงมักไม่ปรากฏรูป แต่จะปรากฏในเชิงสัญลักษณ์บนกำแพงที่ทาสีแดงแทนนะครับ เนื่องจากเป็นความเชื่อว่าไม้จะติดไฟง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ เลยไม่วาดรูปหงส์ไฟออกมาเป็นตัวตนซะทีเดียว ต่อมาครับเมื่อถึงสมัยฉินและฮั่น สัตว์เทพทั้งสี่ก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปในฐานะตัวแทนของฤดูกาลทั้งสี่ สัตว์เทพทั้งสี่ได้ปรากฏในศาสตร์วิทยาการของจีนในหลากหลายสาขา อาทิเช่น ดาราศาสตร์ และภูมิศาสตร์ รวมทั้งการทหาร ดังเช่นในตำราพิชัยสงครามบทหนึ่ง ได้กล่าวถึงการกำหนดทิศทางการเดินทัพไว้ว่า การเคลื่อนทัพนั้น ซ้ายเป็นมังกรเขียว ขวาเสือขาว ทัพหน้าคือหงส์แดง และเต่าดำคุมหลัง บัญชาการจากเบื้องบน นำปฏิบัติสู่เบื้องล่าง เนื่องจากผู้คนในสมัยนั้นต่างคนต่างคุ้นเคยกับตำแหน่งของสัตว์เทพทั้งสี่เป็นอย่างดีนะครับ ภายหลังจึงได้รับการประยุกต์ให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของธงนำทัพไป ต่อเมื่อศาสนาเต๋ารุ่งเรืองขึ้น มังกรเขียว เสือขาว หงแดง และเต่าดำ ในฐานะเทพเจ้า ผู้คุ้มครองมนุษย์ ต่างมีความสำคัญขึ้น ถูกยกให้มีความเป็นมนุษย์ยิ่งขึ้น ต่างมีชื่อเรียกเป็นมนุษย์ และต่อมาอีกไม่นาน เทพเสวียนอูหรือเต่าดำก็โดดเด่นขึ้น ในฐานะของเจินอู ปรมาจารย์เต๋าผู้สำเร็จมรรคผล ส่วนหงแดงเป็นเทพผู้มีบทบาทแยกออกมาเป็นเอกเทศ ขณะที่มังกรเขียวและเสือขาว กลายเป็นเทพทวารบาล ผู้รักษาประตูทางเข้าสู่มรรคาแห่งเต๋า ในเกาหลีเองนะครับก็มีชื่อเรียกสี่สัตว์เทพนี้ในแบบของตัวเองนะครับ โดยเรียกเต่าดำว่าฮยอนมู เรียกหงแดงว่าชูจัก เรียกมังกรเขียวว่าจองรยง และเรียกเสือขาวว่าแบ็คโฮนะครับผม ถ้าใครได้ดูเรื่องตำนานจอมกษัตริย์เทพสวรรค์นะครับที่ป๋าเบยองจุนเราเล่นเนี่ย ก็จะได้เห็นบทบาทของสี่สัตว์เทพนี้ด้วยเช่นกัน ไปหาดูกันได้นะครับผม ส่วนเรื่องราวของสัตว์เทพทั้งสี่แอดจะแนบไว้หลังลิงก์นี้นะครับ ไปติดตามชมกันได้เลยครับ